ออเดอร์มาครั้งแรกเลยที่แบบเราตกใจเลยค่ะ สามล้านบาท ถ้าเป็นเทศกาลล่าสุดเลยอะค่ะ เกือบพันออเดอร์ ก็เลยแบบโอ้โห
แสดงว่าร้านเราก็คุณแม่วันหนึ่งครึ่งแสนนะ
ถ้าเทศกาลได้ค่ะ
วันเทศกาล
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเป็นพวงมาลัยตามสั่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ เหมือนอาหารตามสั่ง
เหมือนเลย เราเริ่มจากยุคไฮไฟเลยค่ะ ถ่ายรูปลงเรื่อยๆจากที่เราร้อยทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เริ่มมีคนเอารูปมาลัยเราไปสวัสดีแล้ว
อืม
วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ
พวงมาลัยตามสั่งสวยงามวิจิตรการตาร้อยขายสูงสุดวันละมากกว่า หนึ่งพัน ออเดอร์ ช่วงปกติรายได้วันละ หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท แต่ถ้าช่วงเทศกาลรายได้พุ่งสูงถึง สาม ล้านบาท คุณภาณุมาศและคุณเอจากร้านดอกไม้ภาณุมาศนี่คือเรื่องเล่าอาชีพเด็ด The Great Job Story ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม ผมไอซ์สารวัตรครับ ครั้งนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องเล่าอาชีพเด็ด The Great Job Story ครั้งนี้ไอซ์จะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับร้านดอกไม้ ที่เริ่มต้นจากการขายส่งดอกไม้สำหรับร้อยพวงมาลัย ต้องบอกขายมาตั้งแต่รุ่นแม่เกือบ สี่สิบ ปีแล้วครับ แล้วตอนนี้ส่งต่อธุรกิจให้กับลูกสาว ลูกสาวมีการเข้ามาพัฒนาแล้วก็ต่อยอดสร้างความตระการตาให้กับพวงมาลัยคุณผู้ชมฮะเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเห็นพวงมาลัยของร้านนี้คุณผู้ชมร้องว้าวแน่นอน เพราะที่นี่เขาทำพวงมาลัยได้แบบตามสั่งครับทำได้ตั้งแต่พวงละห้าบาทไปจนถึงพวงละหลักหมื่นบาทร้านดอกไม้ภาณุมาศฮะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเข้าไปทำความรู้จักเขาเขาอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองที่ตลาดดอกไม้เดี๋ยวไปดูด้านในกันเลยครับตลาดสี่มุมเมืองมีโซนตลาดดอกไม้ที่ขายดอกไม้ทั้งส่งและปลีกเพื่อที่พ่อค้าแม่ค้าจะเข้ามาเลือกซื้อดอกไม้ไปต่อยอดทางธุรกิจกันในตลาดมีดอกไม้ไทยดอกไม้ต่างประเทศดอกไม้ไหว้พระดอกไม้กำช่อพวงมาลัยดอกไม้ประดับรวมถึงมีรับจัดดอกไม้และพวงหลีดอุปกรณ์สังฆภัณฑ์เอาไปขายต่อหรือใช้ในโอกาสสำคัญได้ทันทีและร้านดอกไม้ภาณุมาศก็เป็นหนึ่งร้านที่น่าสนใจมากๆที่มาเปิดร้านอยู่ในตลาดสี่มุมเมืองแห่งนี้มาดูกันครับว่าเขาทำยังไงถึงมียอดขายพวงมาลัยถึงสามล้านบาทภายในหนึ่งวันโอ้พี่เอจัดร้านอยู่พอดีสวัสดีครับพี่เอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่เอครับไอเดินมาร้านดอกไม้ดอกไม้ภาณุมาศเนี่ยจริงๆแล้วเห็นในโลกออนไลน์เขากำลังแชร์กันเยอะเลยมีตั้งแต่แบบพวงละห้าบาทสิบบาท
ค่ะ ค่ะ
ไปจนกระทั่งถึงหลักหมื่นแบบอลังการงานสร้างเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ
มาหน้าร้านจะเจอแบบนั้นไหมฮะ
เอ่อ ถ้าเป็นพวงราคาสูงๆค่ะ ต้องสั่งล่วงหน้า
อ๋อ
จะเป็นแบบเหมือนทำตามออเดอร์อะค่ะ
คือสั่งมาเราก็ทำให้ได้เลย
ใช่ค่ะ
มีกี่บาทบ้างยกตัวอย่างให้หน่อยได้ไหมฮะ
ก็จะเริ่มต้นจาก ห้า บาทอะค่ะ
ในห้าบาทนะฮะ
อันนี้ค่ะพวงเล็กๆ
อ๋อเดี๋ยวนี้มีห้าบาทอยู่เหรอฮะ
ยังมีอยู่ค่ะ
ห้าบาท
แล้วก็
หาไม่ได้เลยนะข้างนอก
สิบบาทอย่างเงี้ยค่ะ
สิบบาท
แบบที่ลูกค้าใช้ประจำ
เขาใช้ใช้งาน
ค่ะทุกวัน ถ้าใหญ่ๆก็จะมีอ่ะอย่างประมาณนี้
ไหนฮะ อ่ะแบบนี้
ถ้าปกติอาจจะไหว้ดาวเรืองปกติทั่วไป
อ๋อ ครับ
แต่ว่าถ้ามาภาณุมาศเราก็จะมีแบบสวยๆขึ้นมา
อ่าอย่างเงี้ยพวงเท่าไหร่ครับ
อย่างนี้สามร้อยค่ะ
โอ้สับฮะสามร้อย
สามร้อยค่ะ
ผมรู้แหล่งแล้ว
<laughs> อย่างนี้เป็นมาลัยไหว้พระทั่วไปก็ราคาจะไม่ค่อยแพงมาก
เท่าไหร่ครับ
อันนี้ห้าร้อยค่ะ เนี่ยค่ะอย่างนี้ห้าร้อย
ไม่เขาบอกไหว้พระทั่วไปนี่ไหว้พระทั่วไปฮะ
<laughs>
<laughs> อย่างนี้ผมว่าถ้าเกิดจะไปคุยกับต้นฉบับต้องคุณแม่ด้วยไหมฮะ
คุณแม่ด้วยค่ะ ผู้ก่อตั้งร้าน
ผมว่าคุณผู้ชมก็น่าจะอยากรู้แล้วว่ากว่าร้านดอกไม้ภาณุมาศเนี่ยจะประสบความสำเร็จขนาดนี้คุณแม่ก็ชื่อภาณุมาศถูกไหมฮะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นชื่อ
ชื่อร้านนี่ชื่อแม่เลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จุดเริ่มต้นของร้านเราก่อนหน้านี้แม่ทำอะไรมาก่อนแม่เปิดทำร้านดอกไม้เลยไหม
ยังค่ะ
ทำอะไรมาก่อนครับคุณแม่
ก็เป็นชาวสวนก่อนสวนมะลิ
สวนมะลิอยู่กับดอกไม้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นทำสวนที่ไหนครับคุณแม่
นครสวรรค์ห้าไร่ไร่
ห้าไร่เอง
มีสวนอยู่แล้วก็เก็บเก็บแล้วก็รวมชาวบ้านแบบเพื่อนบ้านมาอะไรก็รวมเก็บเก็บมาเข้าประคองตลาด
อืม อืม
ส่งประคองมาสามสี่ปี
อืม
ก็เลยมาเจาะตลาดเอ๊ะเขาว่าตลาดสี่เมืองมีก็เคยเลยเข้ามาดู
ครับ
เข้ามาดูแล้วก็เลยมาเลยทิ้งประคองเลยไม่ส่งแล้วมาทำเองเลย
พอมาแล้วเป็นยังไงคุณแม่
มันก็ค่อยๆโตตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรเลยอยู่มาได้สักสิบปีรุ่นหลังนี่พอจะเริ่มมีขายปลีกขายส่งอะไรมาเนี้ยขายปลีกจนมาทำพวงใหญ่เลยได้ขายตั้งแต่พวงเล็กมาเจอพวงใหญ่
อืม ครับ อืม
มะลิกุหลาบรักดาวเรืองก็ขายมาเป็นโลเป็นลิตรอะไรเงี้ยขายมาเป็นถุงเป็นร้อยอะไรเงี้ย
ครับ อ่า คุณแม่ปัจจุบันยังทำสวนอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
เลิกแล้ว
เลิกเลย
ปัจจุบันแล้วของในร้านเรารับมาจากไหนคุณแม่เพราะตอนนี้เราไม่ได้ปลูกเองไม่ได้ไม่ได้ใช้เอง
ก็ ช่วยในตลาดมั่งแล้วก็ไปที่ประคองมั่งในสวนที่ว่าของใครสวยเราก็สั่ง
อ่า
สั่งประจำ
แม่ค้าพวกเรากันเองนี่แหละเพราะของเราเป็นแบบเหมือนแปรรูปแล้ว
ช่วยกันเองช่วยช่วย ใช่แปลมาแปลแล้ว
อืม
ร้านไหนมีอะไรเราก็ไปช่วยกัน
อย่างที่เห็นค่ะ แม่จะแขวนแบบมาลัยเยอะมาก
ครับเนี่ย
ก็เป็นการ พี อาร์ อย่างหนึ่งของคุณแม่
นี่คือการโฆษณาใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหมือน <chuckles> เหมือนเราซื้อโฆษณา
อืม
<laughs> คือคุณแม่บอกว่าให้เลี้ยงหน้าร้านให้เต็มๆ ลูกค้าอาจจะยังไม่ซื้อวันนี้หรอก แต่วันไหนที่เขาจะซื้อเขาจะคิดออกว่า อ้าว ตรงเนี้ยร้านดอกไม้ ร้านเนี้ยเยอะ
อ
เขาก็จะมาเอง
ื มแล้วพวงมาลัยเราเริ่มต้นมายังไงเราถึงมาทั้งร้อยพวงมาลัยฮะ
ของมันเหลือเยอะเอามาแปรสภาพมาลองผิดลองถูกก็ร้อยเองมั่งอะไรมั่งร้อยเองก็มาไหว้พระมั่งใส่บาตรมั่งอะไรเงี้ยจนมาจนส่งลูกจบอ่ะ
ครับ ต่อมาอะไรที่ทำให้ลูกสาวเข้ามาต่อกับธุรกิจเราอะครับคุณแม่คุณแม่ชวนหรือว่า
ชวนเขาชวนเขาด้วยแหละเขาก็จะไปทำงานให้ไปเรียนต่อเมื่อก่อนมันยุ่งอะขายดีเยอะทำคนเดียวไม่ทันก็เลยต้องดึงเขาไว้ไง
ก็ดึงเข้าไว้
ใช่
ตอนแรกเขาอยากมาไหมฮะ
เขาไม่อยากมาเขาอยากเรียนต่อเขาจะไปต่อโท
<laughs>
ระหว่างนั้นก็คืออยู่กับคุณแม่มาตลอด แล้วทีนี้ก็เริ่มเห็นว่าแม่เริ่มไม่ทันลูกค้าและไม่ค่อยได้นอน
อืม
เราก็เลยมามาซึมซับเรื่อยๆกับแม่
อืม
แล้วก็อยู่ไปอยู่มาก็เลยว่างๆ ก็เลยเริ่มเริ่มทำจากพวงปกติให้มันเป็นพวงพิเศษขึ้น
ครับ ทำเป็นมาก่อนไหมครับ
คือมีพื้นฐานแค่ร้อยมะลิค่ะ นอกจากนั้นก็คืออ่าเรียนจากหนังสือบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้จบสายตรงทางด้านอ่างานเย็บปักถักร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ โทษทีจบอะไรมาครับตอนจบปริญญาตรี
จบบริหารค่ะ
บริหาร
ค่ะ
อยากไปเรียนปอโทไปเรียนอะไรครับตอน
อยากไปเรียนเศรษฐศาสตร์ค่ะตอนแรก
อยากเรียนเศรษฐศาสตร์ ความฝันอยากเป็นอะไร
เอ่อตอนนั้นคือยังไม่ได้คิดว่าจะเป็นอะไร รู้แต่ว่าเอออยากเรียนต่อ เพราะเหมือนว่าอาว่างด้วยอะไรด้วย
อา
แล้วก็คิดว่าแม่เอาอยู่ แต่ทีเนี้ยแบบเหมือนที่สี่มุมเมืองค่ะ เขาจะมีแบบพวกพ่อค้าแม่ค้ามาเยอะ
ครับ
แล้วก็ดอกไม้ก็เลยขายดีไปด้วย เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าหลายอย่าง ทั้งผลไม้ทั้งผักอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
จริง ๆทำเรื่องเรียนต่อโทไว้แล้ว แต่ก็เซ็นเซอร์อะไรหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ลืมไปเลย
ทำไมถึงยอมทิ้งอะครับ บางทีก็ เอามองว่านี่คือการทิ้งฝันหรือว่าทิ้งแบบเส้นทางของตัวเอง
เรารู้สึกแค่ว่าตอนที่เราร้อยมะลิ เรามีความสุข
อืม
เออมันเหมือนอยู่กับตัวเอง แล้วก็มันมีความสุขกับการทำอะค่ะ
อืม
แล้วก็เลยคิดว่าเออแบบชั่งใจระหว่างเราอยู่ตรงนี้ได้ช่วยแม่
อืม
แล้วก็เหมือนเรียนรู้ประสบการณ์เข้าไปเรื่อยๆ จะดีกว่าไหมถ้าเราไปเรียนต่อโทอะไรเงี้ยค่ะ คือก็คือชั่งใจ
อืม
แต่ก็คิดว่าเลือกไม่ผิดที่เลือกเส้นทางเนี้ยค่ะ
อืม
เหมือนเราสั่งของมาเยอะลูกค้าประจำที่เคยสั่งไว้แล้วเขาไม่เข้ามาเอาก็เลยเราก็ต้องยอมขาดทุน
ขาดทุน
ใช่เขาไม่มา
ถ้าภาษาสมัยนี้เขาบอกลูกค้าเทเราแล้ว
เทเราใช่
ปริมาณที่มากสุดที่ลูกค้าเทเราเนี่ยคุณแม่ประมาณเท่าไรตอนนั้น
เป็นแสนเป็นแสน
เป็นแส
<laughs>
เลยเลยโอ้
นเลยเหรอ?
สมมติว่าลูกค้าเคยใช้ประมาณเนี้ย
อืม
แม่เขาก็จะรู้ว่าอ่าลูกค้าเจ้านี้ใช้วันนี้จะสั่งของมาเผื่อมาเผื่อ ทีเนี้ยลูกค้าก็หายไปเนี่ยค่ะ
อืม
เอ๊ะก็เลยแบบเหมือนเหมือนเริ่มจับตรงนั้นนะคะ เอามาแปลสภาพแล้วก็โอเค เริ่มขายออนไลน์ด้วย เราเริ่มจากยุคไฮไฟเลยค่ะ ถ่ายรูปลงเรื่อยๆจากที่เราร้อยทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีเนี้ยแบบเพื่อนเริ่มเห็นความแปลกใหม่ แล้วก็เริ่มมีคนเอารูปมาลัยเราไปสวัสดีแล้ว
อืม
วันจันทร์วันอังคารวันพุธ อันนั้นน่ะไม่เท่าไหร่แต่คือ พอเขาก๊อปรูปไปแล้วเขาไปปรับสี <laughs> ไปปรับสีให้มันเป็นตามวันค่ะ
อา
เมื่อก่อนเอ๊ไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบตามสีอะไรเงี้ย ไปปรับสีแล้วแบบอุ้ยไม่ได้แล้ว เราก็เลยเริ่มทำอะไรตามสี สีแต่ละวันแต่ละวันเนี้ยค่ะ
อา แสดงว่ากลุ่มบ้านผมก็อาจจะมีด้วยเหมือนกัน <laughs> คุณแม่รู้สึกยังไงที่แบบตอนนี้เราแบบได้มีการพัฒนาต่อยอดไปทางออนไลน์ด้วย
อาจจะมีอาจจะมีรูปอะไรเอ
สนุกเลยเมื่อก่อนแม่หนีเลยไม่เอาเลย
เพราะอะไรครับ?
ไม่เป็นแม่ไม่เป็นอ่ะอ่านไลน์ไม่ได้อะไรไม่เป็นไม่เปิดไม่เป็นจนเดี๋ยวนี้นอนไม่หลับเลยคอยดูว่าเขาส่งอะไรมาให้แม่ทำ
อืม ยังไง
เริ่มเริ่มให้แม่ใช้เทคโนโลยีค่ะ
อา
ตอนแรกแม่ไม่เข้าใจว่าเห็นจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย ขายยังไง
อ่า
เงินเข้ายังไง เพราะว่าสมัยแม่เนี่ยคือ
อา ต้องมาหน้าร้านอะยื่นตังมา
น่าใช่ค่ะสมัยนี้ก็คือทำ
ไม่เอา
คิว อาร์ code ไปให้แม่หน้าร้าน อ่ะ อันนี้หน้าร้านแม่นะ ขายได้ก็คือเข้าบัญชีแม่หน้าร้านอย่างเงี้ยค่ะ
อา
เขาก็เลยแบบเหมือนเหมือนแม่ปรับตัวด้วยค่ะ เปิดใจแล้วก็ อ๋อ ขายอย่างนี้อ๋อมันก็ง่ายนี่
อืม
เพราะว่ามีรูปให้ลูกค้าดูเลย
อ่า
แล้วเวลาแบบบางทีเอ๊ะไม่ได้อยู่ตลอดทั้งวันเงี้ย แล้วแม่แม่อยู่ในช่วงกลางวันเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ส่งรูปมาให้แม่
อืม
แม่ทำแบบนี้นะอะไรเงี้ย
ก็คือพี่เอเป็นคนรับออร์เดอร์ทางออนไลน์มา
ค่ะ
คุณแม่ก็จะรับต่อมาอีกทีหนึ่งว่า
ใช่
ใช่ใช่
เขาส่งมาแล้ว
ใช่
ใช่
แล้วทำ
สนุกเลยสนุกเลย
นอกจากในมุมมองเรื่องของความสนุกแล้ว ผม มุมมองเรื่องรายได้ คุณแม่มองว่ามัน มันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เพิ่มรายได้มากขึ้นด้วยไหม?
ดีมันก็หมุนทันด้วยเลยไม่ต้องมาปวดหัวไงเมื่อก่อนนี้หมุนไม่ทันไงเดี๋ยวนี้สบายแล้ว
อืม
หน้าร้านก็คือเหมือนรายได้ก็คือเลี้ยงคนงานลูกน้องเลี้ยงสวนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ในออนไลน์เนี่ยคือเพิ่มเข้ามาก็คือเหมือนมีแบบเอ่อเม็ดเงินมากขึ้น
อืม อันนี้เรียกว่าเป็นพวงมาลัยตามสั่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ เหมือนอาหารตามสั่ง
เหมือนเลย
ลูกค้าสั่งอะไรกันบ้างครับเวลาสั่ง?
อ่า อย่างบางคนอ่ามีโจทย์มาสีนั้นสีนี้ ดอกไม้ชนิดนั้นชนิดนี้ก็คือแบบอยากให้มันอยู่ในพวงนี้อ่าเราก็ต้องคิดโจทย์แล้วก็ต้องสวยงามด้วย
อืม
แล้วก็อยู่ในงบที่ลูกค้าตั้งด้วยค่ะ
ดอกไม้ที่อยู่ในร้านนี่แปลกสุดที่เคยสั่งมา
คิดตันหรอก
ก็จะ ก็จะเป็นใส่อ่าคริสตัลก็จะพวงละสองหมื่นห้าพวงมาลัยใส่คริสตัลเป็นรูปดอกบัว
ตาม
คือแบบเหมือนเหมือนไหว้วันพระใหญ่เงี้ยค่ะ
ครับ
ลอยกระทงเงี้ยค่ะ
กี่วัน ถ้าลูกค้าสั่งตามสั่งเนี่ย กี่วันถึงจะได้รับของครับ?
อ่าเราก็ต้องมีเวลาเตรียมวัตถุดิบอย่างน้อยก็สองสามวันอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นแบบที่แบบลูกค้าแบบ
อืม
customize เลยมาเลยแบบเนี้ยมีแบบมาให้อย่างเงี้ยก็ต้องขอเวลาอาทิตย์หนึ่งเพราะต้องเตรียมคุยกับทีมช่าง
อืม
แล้วก็หาวัตถุดิบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แต่ถ้าเป็นพวงมาลัยแบบสั่ง อย่างเงี้ยครับ มีแบบตามสั่ง สั่งวันนี้ได้วันนี้
ค่ะ
อย่างงี้ได้ไหม?
มีค่ะ แต่ว่าอย่างลูกค้าแบบงานด่วนจะเอาวันนี้เลย แล้วก็ต้องดูของที่ร้านว่ามีแบบไหน แล้วก็ส่งแบบให้ลูกค้าดูว่าทำแบบไหนได้บ้างเงี้ย
อืม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บริหารจัดการเราแบ่งเวลากันยังไงในการดูแลร้านอะครับ?
ก็ทีมงานแต่ละกะแบ่งกันแม่ก็มาสองกะ
แม่มา สอง กะ
ไปสองกะเลย
แม่นอนตอนไหนครับ?
แม่ง่วงตอนไหนก็
ก็ไปอ่ะ
ไปนอน
ง่วงก็ไปนอน
วันหนึ่งมีกี่กะครับ?
สองค่ะ
ก็ สอง กะ
เทศกาลนี้ไม่ต้องนอนสามวันมันเคยไม่ได้นอนกันนะ
ใกล้ตลาด
เพราะอะไรถึงต้องมาดูเองแม่ คือเราปล่อยลูกจ้างให้เขาแบบ อา ทำ ๆ กันไปไม่ได้เหรอ?
เราต้องคอยดูคนไหนทำไม่ดีเราคอยบอกเอาให้ดีๆหน่อยทำให้สวยหน่อยเขามาซื้อของเขาไปไหว้พระต้องบอกเขา
อืม เป็นเถ้าแก่เนี้ย
ก็ต้องคอยดู
ทำไมต้องมาอีก?
ก็รักก็ต้องอยู่อย่างนี้รักเขา
เหมือนแม่เขาเอาจิตวิญญาณตัวเองค่ะ สอนลูกน้องใส่ไปในตัวลูกน้องคือลูกน้องแม่ทุกคนที่ผ่านผ่านผ่านการฝึกจากแม่อะค่ะ
ที่ร้าน
จะเหมือนแม่ทุกคนคือจัดหน้าร้านคือลูกน้องถ้าเดินมาเนี่ยจะไม่เห็นลูกน้องว่างเลยนะคะเขาก็จะร้อย
อืม
เพราะแม่ก็จะร้อยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนทำงานแข่งกับลูกน้อง
วันตอนนั้นเรามองแล้วเรารู้สึกยังไงครับพอมันมีลูกสาวเข้ามามันมีการต่อยอดที่ในอีกหนึ่งรูปแบบ
อย่าง
ก็งงกับโจทย์ว่าเออเพราะใจส่งโจทย์มาแม่ก็ตอบไม่ถูกเลยบางที
ก็อย่างที่บอกว่าเวลาเราออกแบบหรืออะไรเงี้ยค่ะร้านจะรกมากเราก็จะใช้ทีมงานของแม่ด้วยแล้วแม่ก็แบบเสียแรงงานตรงนั้นน่ะทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีอย่างหนึ่งคือแม่เขาไม่เคยว่าเราโอเคแม่ก็ให้อิสระทางความคิดมันก็เลยเลยเถิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ วันหนึ่งรายได้ที่เราขายพวงมาลัยขายดอกไม้เยอะขนาดไหนครับคุณแม่
ยังไม่ได้ก็หมื่นต่อวัน
อืมต่อวัน
ใช่ยังไม่ได้เลย
อันนี้คือไม่ได้
ยังไม่ได้
และถ้าวันพระวันโกนล่ะครับ
ก็สองเท่า
สองเท่าหมายความว่าสองหมื่นสามหมื่น
ใช่สองหมื่น
ต่อวัน
ใช่
ถึงว่าแม่ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนผมก็อยู่
ใช่นอนไม่หลับก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะเห็นแล้วนอนไม่หลับ
แม่จะไม่รู้รายได้ในออนไลน์
ไม่รู้เลยทุกวันนี้ก็ไม่เป็นเงิน
เพราะแม่ดูไม่เป็น
แรงมาก
ก็โอนไม่เป็น
แรงมากวันนี้พี่เอจะเปิดเผยรายได้ออนไลน์หน่อยครับ
ไม่เปิดเลยไม่เปิดเลย
เปิดไหมครับ
ราคาก็จะพอๆกับแม่แหละค่ะ
ต่อวัน
ต่อวันก็รายได้พอๆกับแม่
รายได้พ่อของแม่คุณแม่คุณแม่เริ่มอย่างนี้เลยครับคุณแม่เริ่ม เพราะคุณแม่ไม่เคยรู้มาก่อน
ทำเองเลย ไม่เคยรู้เลย
แสดงว่าร้านเราก็ คุณแม่วันหนึ่งครึ่งแสนนะ ต่อวันถ้าคุณแม่ถ้าวันวันพีคๆใช่ไหม
ถ้าถ้าเทศกาลได้ถ้าเทศกาลได้ค่ะ
วันเทศกาล
ค่ะ
วันหนึ่งออเดอร์ที่เป็นพวงมาลัยตามสั่งเนี่ยเยอะไหมครับ
ค่ะ เอ่อถ้าวันปกติก็ประมาณสิบยี่สิบออเดอร์โดยโดยทั่วไปอะค่ะถ้าเป็นเทศกาลล่าสุดเลยอะค่ะเกือบพันออเดอร์
โอ้โห
ก็เลยแบบโอ้โหพีคสุดคือตอนนั้นเอ๊เข้าออนไลน์ใหม่ๆยังไม่ค่อยมีร้านออนไลน์ที่เป็นพวงมาลัย
อืม
ก็คือพีคสุดจะเป็นช่วงวันแม่ ก็ออเดอร์มาครั้งแรกเลยที่แบบเราตกใจเลยค่ะสามล้านบาท
วันแม่
คือเป็นช่วงวันแม่ของแบบช่วงที่เอ๊เข้าออนไลน์ใหม่ๆเลยอ่ะ
อืม
ก็ย้อนไปประมาณสี่ห้าปีที่แล้ว
อืม
ก็
คุณแม่ไหวไหมฮะตอนตอนยอดเข้าสามล้าน
ไม่ไหวแม่หนีนอนเลยเออ
<laughs> ต้องต้องต้องหยุดรับออเดอร์แล้วก็มาเตรียมระบบจัดการทั้งหมดเลยค่ะเพราะว่ามันต้องไปถึงสวนว่าต้องเตรียมสวนยังไงเตรียมคนร้อยยังไงอย่างนั้นเลยอะค่ะแต่ก็ไม่ได้นอนเลยนะคะสามวันสามคืน
<laughs> อืม อืม อ่า ตลาดสี่มุมเมืองให้อะไรกับครอบครัวให้อะไรกับคุณแม่ให้อะไรกับพี่เอบ้างครับ
พวกมีได้ก็เพราะตลาดสี่มุมเมืองมีแรงบันดาลทำให้เขาไง เพราะที่อยู่ได้เพราะแรงบันดาลชาวสี่มุมเมืองช่วยเราไง
อืม
ชาวแม่ค้าชาวตลาดช่วยโปรโมทช่วยอะไรให้เราด้วย
แม่ค้าเอามะม่วงมาแลกมาลัย <laughs> เหมือนว่าแม่ค้าเขาขายอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เขาก็เออแบบ
ที่มาฝากกัน
หิ้วมาฝาก แม่เขาก็ตอบแทนด้วย
ฝากทำบุญ
เอามาลัยใช่ค่ะ
ใช่ฝากไว้ไหว้พระ
อ่า
พระก็มีฝากมาให้กินเนี้ย
แม่เขาก็ได้มิตรภาพจากที่นี่
รายได้ที่นี่คือคุณแม่ใช้ส่งเสียลูกเรียนจนจบเลยไหมครับ
จนจบใช่เลย
กี่คนครับแม่
ทั้งลูกทั้งหลานได้ส่งหมดจบ
ทั้งครอบครัว
ใช่ค่ะใช้อย่างสบายกินอย่างสบายใช้สบายตอนนี้ทำอย่างหนักเลยเมื่อก่อนใช้เยอะ
<laughs> เพราะคุณแม่จะเริ่มแบบต้อง
ใช่
ตอนนี้มาใช้แรงใช้แรงคุณแม่แล้ว
เนี่ยตอนนี้มาใช้แรงคืนแล้ว
<laughs> พี่เอเหรอครับในมุมของพี่เอตลาดสี่มุมเมืองให้อะไรกับทางพี่เอบ้าง
เขาเอ่อ อย่างแรกเลยก็คือ ช่วยในเรื่องช่วยแม่พ่อค้าแม่ค้าเยอะอะค่ะ ช่วยประชาสัมพันธ์ร้าน คือเหมือนแบบเหมือนโฆษณาให้เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบดึงลูกค้าจากที่ต่างๆเข้ามา
อืม
เข้ามาให้เราโดยที่แบบบางทีเราก็ไม่ต้องแบบทำทำโฆษณาเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทางตลาดก็ช่วยตรงนี้ได้เยอะมาก
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคนที่ดูอยู่ทางบ้านเขาอยากจะมีกำลังใจ อยากจะหาแนวคิดทางธุรกิจ อยากจะฝากบอกอะไรกับคนที่เขาแบบเพิ่งจะเริ่มต้น อยากจะทำธุรกิจบ้าง
อย่างแม่เขาทำด้วยความชอบอะค่ะ
อืม
ชทำด้วยความชอบแล้วก็เหมือนทำไปเรื่อยๆแล้วก็งานที่แม่ทำก็คือมันมันมีคุณค่ากับคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ได้ได้อิ่มใจด้วยได้แบบได้บุญด้วยอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าคนที่คิดจะเริ่มทำอะไรก็คือเริ่มจากความชอบดีกว่าค่ะ
อืม อืม ผมว่าชอบด้วย แล้วก็ลูกก็จบบริหารด้วย เพราะว่ามาผสมผสานกัน มันทำให้เราแบบลงตัวในแบบนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ร้านดอกไม้ภาณุมาศถือว่าเป็นตัวอย่างของคนที่มีความขยันความตั้งใจ คุณแม่ภาณุมาศแล้วก็พี่เอฝึกฝนบ่อยๆ ฝึกแล้วฝึกอีก จนกระทั่งสามารถร้อยมาลัยออกมาได้สวยงามตระการตา มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครครับ จนมีออเดอร์ทะลุสูงสุดมากกว่า หนึ่งพัน ออเดอร์ภายใน หนึ่ง วัน รายได้ไม่ต้องพูดถึงฮะ หลักล้านบาทแน่นอน และนี่แหละครับคุณผู้ชมที่เขาบอกว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร เพียงแค่คุณผู้ชมหาความถนัด แล้วลองฝึกฝนลองผิดลองถูกฝึกบ่อยๆ สักวันหนึ่งคุณผู้ชมก็สามารถสำเร็จได้เหมือนร้านดอกไม้ภาณุมาศตลาดสี่มุมเมือง และนี่คือเรื่องเล่าอาชีพเด็ด The Great Job Story ในคลิปนี้ คุณแม่ภาณุมาศและพี่เอจากร้านดอกไม้ภาณุมาศครับ